คนิคการอยู่บนยังไงให้เร้าใจนะคะ วันนี้แม่ก็มี เรียกได้ว่าท่าร่วมรักนะที่หนุ่มๆเขาชอบแต่ ฝ่ายหญิงเนี่ยก็อาจจะไม่รู้หรือว่ารู้แต่อาจจะไม่รู้เทคนิคนะคะท่าอยู่บนนะคะท่านี้เรียกว่าท่า cowgirl นะคะหรือว่า คนควบม้านะผู้หญิงควบม้าลูกนะคะซึ่งปกติเวลาที่ผู้หญิงนะลูกๆเนี่ยอยู่บนนะคะอาจจะเป็นท่าที่ผู้ชายนั่งแล้วหนูอยู่บนหรือว่าผู้ชายนอนราบแล้วหนูก็นอนบนหันหน้าเข้าหากันซึ่งท่าแบบนี้นะก็จะเป็นท่า basic นะคะแต่แม่วันนี้แม่จะเพิ่มเลเวลความสยิวไปอีกนะจากท่า girl เทคนิคของท่านี้นะคะก็คือให้ผู้ชายเป็นฝ่ายที่นอนราบนะคะแล้วก็ส่วนเราผู้หญิงนะคะก็ ให้อยู่บนตัวของผู้ชายแต่วิธีการอยู่เนี่ยก็คือให้เราอยู่นะคะโดยการที่หันหลังให้ผู้ชายนะคะแล้วก็ส่วนขาเนี่ยก็นะคะแนบไปกับพื้นนะคะท่านี้เหมาะมากๆกับคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะหรือว่าสาวอวบด้วยนะคะเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยไม่เมื่อยและวิธีการนะคะของการเพิ่มความสยิวก็คือว่านะคะเราสามารถโยกนะคะ ขึ้นขึ้นลงลงได้อันนี้ทุกคนทำเป็นอยู่แล้วขึ้นขึ้นแล้วก็ลงลงหรือหนูจะขยับนะคะไปหน้าก็ได้หรือหนูจะหมุนวนหมุนวนก็ได้ลูกนะเสียวมากท่านี้ อ่ะแล้วเทคนิคในการเพิ่มความสยิวขึ้นไปอีกคือการที่หนูนะคะปล่อยผมสำหรับผู้หญิงผมยาวนะคะแม่บอกเลยว่า มันจะแซ่บมากเลยลูกถ้าหนูผมยาวใช่ไหมแล้วในระหว่างที่หนูโยกอ่ะหนูแบบเสยผมไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยระหว่างที่โยกแบบเสยผมไปด้วยอย่างเงี้ยลูก ผู้ชายเขาก็จะเคลิ้มแล้วเขาจะเห็นแบบแผ่นหลังเราเห็นเอวเห็นก้นนะคะแล้วเห็นท่านี้มันสยิวตรงไหนมันสยิวตรงที่ว่าเขาอ่ะจะเห็นน้องชายเขากับนะก้นเรานะน้องสาวเราเนี่ยมันกำลังแบบว่าสานสัมพันธ์กันอยู่ลูกเทคนิคนี้นะคะท่านี้เด็ดมากนะคะใครที่ยังไม่เคยใช้หรือว่า อยากจะเพิ่มนะเสน่ห์เกี่ยวกับเซ็กนะคะคุณแม่ก็มีคลาสอ่อยสอนจิตวิทยาเรื่องเซ็กอยู่นะคะสามารถลงเรียนได้ทักแอดมินได้เลยนะคะ